วัดตะโก
ไปเลยไป
บรรยากาศ
ไม่เขาให้เขาดูได้ หมอฟันน่ะตอนนี้ยังเช้าอยู่เราไปได้ไหมเนี่ย
แต่มันแตกอันนี้ไม่กลัวมันถอน ถ้าถอนเรียบร้อย
เขาก็ดู
เจดีย์วัด ตะโก
ตรงนี้หมอบอกว่าแมงมันกินไงแต่เขาอุดไม่หมดไงทาทีอ่ะ
หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับผม บรรยากาศวิหาร ทำไมวันนี้ไม่มีคนเลยทุกทีคนเต็มเลย สาธุสาธุองค์เสมือนจริงหลวงพ่อรวย สิ่งปลูกสร้างมุมสูงของวัดตะโกครับผม ครับหลวงปู่ วัดตะโก หลวงพ่อรวย กาด ว้าย คุณอาถอดรองเท้าตายตายตาย เดี๋ยวเสีย เดินผ่านครับผม ไปชุบ วัดตะโก นี่โบสถ์อีกอันหนึ่ง มาเข้าไปกราบก่อน ครับผม <coughs> โอ้ครับผม วัดตะโกครับหลวงพ่ออย่า หลวงพ่อรวยองค์โต ปุ้ม น้ำตก น้ำตกเงินไหลมา หลวงพ่อรวย บรรยากาศ สวยๆ